เอามายา
เกาะพีพีสวยจริง ถ้าไม่ดูพลาด สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะพีพีกัน เราจะไปกัน 3 วัน 2 คืน เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ตอนนี้พร้อมมากแล้ว ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการทุบตู้กับข้าวนะครับ วันนี้เนี่ยทุบตู้กับข้าวอ่ะจะพาทุกคนมาเที่ยวเกาะพีพีครับ เราตื่นมาตั้งแต่ตี 4เนี่ยมาถึงสุวรรณภูมิเนี่ยน่าจะประมาณตี 5เนอะแล้ววันเนี้ย ไฟออก7 โมงแต่ว่า เราลืมเอาบัตรประชาชนมา <laughs> วันนี้เนี่ยไฟไหม้สุดๆเลย ตอนนี้เนี่ยพีพีเนี่ยเขาเปิดเกาะแล้วนะพีพีเนี่ยสวยมากเลยครับทุกคนเราสวยจะฟินเวอร์แบบที่คนอื่นเขาไปกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองตามมาดูกันนะครับ มาเลย
ตอนนี้เราถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไงเดี๋ยว เรารอเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวเรา ไปหาอะไรกินกัน วันนี้อยากกินติ่มซำเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
ถ้ามาภูเก็ตแล้วก็ต้องได้กินติ่มซำสิครับ
ทุกคน อันนี้เรามาถึงแล้วนะ อันนี้ชื่อร้านซุปเปอร์ติ่มซำเป็นร้านติ่มซำที่มีของเลือกเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเวลาที่เขา จะเสิร์ฟเนี่ยก็เขาจะให้เราเลือกเอง แล้วก็เขาก็จะทำให้แล้วก็ไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศร้านกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันจ้ะตามมา
ร้านซุปเปอร์ติ่มซำภูเก็ต เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงของทุกวัน เมนูก็มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฮะเก๋า กระดูกหมูตุ๋นยาจีน ขนมจีบกุ้งซาลาเปาไส้ครีม ซึ่งทุกเมนูเนี่ยอร่อยมากเลยครับ และตอนนี้สวรรค์ก็มากองอยู่ตรงหน้าแล้วครับ ใครได้มาอยู่จุดนี้เนี่ย บอกคำเดียวครับ ฟิน เมนูแรกปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับ
อืม อร่อย
หอยแมลงภู่นึ่งพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ สำหรับหอยแมลงภู่ของร้านนี้เนี่ยตัวใหญ่เต็มคำมากเลย อาการแบบเนี้ยโคตรฟิน หมูเด้งห่อสาหร่าย
อร่อยอ่ะ นี่อร่อยอ่ะ ดีอ่ะ ไม่รู้มันคืออะไร
คนถ่ายอ่ะก็ได้กินไปด้วยนะ อร่อยมากเลย กุ้ยช่ายนึ่งจ้า แป้งกุ้ยช่ายที่นุ่ม พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด อันเนี้ยต้องมาลองนะ
อืม อร่อย
ฮักเก๋ากุ้ง เนื้อของฮักเก๋าเนี่ยจะนุ่มแล้วก็กรอบมากเลย
อร่อยนะ อร่อย
อันเนี้ยขาไก่ตุ๋นน้ำแดง Best of the best เลยนะ ดีจริง ขาไก่เนี่ยนุ่มๆ เด้งๆ ตัดกับเค็มนิดนึง อันเนี้ยดี
อร่อย
เมนูของหวานซาลาเปา ไส้ครีม ไส้ซาลาเปาที่ไม่หวานเกินไป อันเนี้ยเป็นเมนูที่ชอบอีกอันนึงเลยครับ
ตอนนี้เราก็แบบโอ้ยอิ่มมากแล้วเนี่ยเราก็จะมาเดินโอนทาวกันเนี่ยเมืองโอนทาวเนี่ยสำหรับภูเก็ตเนี่ยถ้าเราไม่นึกถึงทะเลเนี่ยเราก็จะต้องนึกถึงเมืองโอนทาวซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของเขาสำหรับสายชอบถ่ายรูปเนี่ยมาเลยนะครับ ตามมาเลยดีกว่ามา
ก็สนุกเขาเลยแหละครับ ได้เล่นได้หมุน ได้มีความสุขกับเพื่อนๆเนี่ย happy มากเลยครับ
ตอนนี้อยู่ที่แหลมพรหมเทพครับ จังหวัดภูเก็ต
เรามาทำไมกันนะพี่ที่นี่
ก็จริงๆก็ไม่ได้ plan ไว้เนาะแต่ว่า ผ่านมาก็มาเที่ยว เพราะว่าแหลมพรหมเทพเนี่ยเขาบอกว่าวิวสวยจริง แล้วก็ อยากรู้ด้วยแหละว่าพระอาทิตย์ตกดินตอนไหน แต่ว่าตอนนี้ก็ บ่าย เดี๋ยวเสร็จจากแหลมพรหมเทพเราก็จะแวะเที่ยวแถวนี้สักนิดนึงแล้วก็กลับที่พักแล้วครับ
หลังจากที่สนุกกันมามากแล้ว ตอนนี้เราก็จะถ่ายภาพเก็บความทรงจำและดูทัศนียภาพของแหลมพรหมเทพกันบ้างว่าจะงดงามมากขนาดไหนครับ สงสัยวันนี้อากาศร้อนจัด บ้าแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราก็วางแผนที่จะเดินทางกลับที่พักกันแล้วครับ
เอาล่ะทุกคนวันนี้เรามาถึงเคปเซียนาวิลล่าภูเก็ตกันแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปนั่ง drink กันที่บาร์เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในกันดีกว่าไปตามมาเลย
ห้องพักสตูดิโอราคา 1,992 บาทต่อคืนครับ ภายในห้องเขาก็จะจัดไว้อย่างสวยงามเลย ห้องใหญ่มาก เราสามารถนั่งดูทีวีจากมุมโซฟาได้อย่างสบายมากเลยครับ ภายในห้องเนี่ยเขาก็จะมีระเบียงด้วย ไว้สำหรับนั่งชมทะเลได้เลยครับ ด้านบนของโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นบาร์และผับครับ โต๊ะนั่งบริเวณภายนอกอาคาร สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินได้ แล้ววันนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากเลยครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
สำหรับโปรแกรมการท่องเที่ยววันที่ 2 โดยณัฐิชามารีนทราเวล ตารางโปรแกรมก็จะมีดังนี้ครับ เริ่มต้นด้วยเกาะไม้ท่อน อ่าวมาหยา อ่าวปิเละ ถ้ำไวกิ้ง หาดลิง เกาะพีพีดอน เกาะไข่แมว โดยทั้งหมดนี้เนี่ยในราคา 1,450 บาท ซึ่งณัฐิชามารีนทราเวลเนี่ยเขาก็บริการดีมากๆเลยครับ ก่อนออกเดินทางเนี่ยเราก็ต้องทานอาหารเช้ารองท้องกันสักหน่อยนึงครับ ซึ่งอาหารในวันนี้ก็จะเริ่มจากอาหารเบาๆกันก่อน ก็จะเป็นกลุ่มเบเกอรี่ที่เป็นครัวซอง ขนมปัง แพนเค้ก ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยน่ากินมากๆเลยครับ อาหารจานหลักก็จะมีข้าวผัด ไก่ผัดพริกหยวก แกงเขียวหวานไก่ ข้าวต้มไก่ ซาลาเปาหมั่นโถ ก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเราสามารถสั่งให้พ่อครัวเนี่ยทำตามที่เราต้องการได้เลยครับ และในส่วนถัดไปก็จะเป็นไข่ดาวและออมเล็ต ถัดมาก็จะเป็นไส้กรอกและเบคอนครับ อันนี้จะเป็นเบคอนอบครับ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งอบเนย ผลไม้และสลัดสามารถตักได้ตามใจชอบเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยครับ และเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วเราก็พร้อมที่จะไปทะเลกันแล้วครับ
อ่ะไปไหนกัน
เราจะไปดำน้ำกันแล้วทุกคนวันนี้ไปดู วันนี้ไปหลายเกาะเลยไม่รู้ไปเกาะไหนบ้าง แต่ไม่ไหวแล้วนะ เมื่อคืนหนักจัดเราไปดูกัน
เดี๋ยววันนี้จุดแรกนะครับ เราก็จะไปที่เกาะไม้ท่อนเนาะเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเดี๋ยวก็คอยดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง แต่คาดว่าน่าจะสวยมาก
และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางโดยณัฐิชามารีนทราเวลครับ
ครับเราก็อยู่ที่เกาะไม้ท่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันตามมาดูกันเลยนะครับมาเลย
ณจุดนี้ไกด์เขาก็จะปล่อยให้เราได้เล่นน้ำเพื่อดำดูปะการังกันประมาณ 30 นาทีเลยครับ สำหรับเกาะไม้ท่อนจะมีปะการังหลากหลายชนิดมากซึ่งเป็นปะการังที่สวยงามและเป็นทรัพยากรธรรมชาติสิ่งมีชีวิตที่สำคัญของท้องทะเล ดังนั้นนะครับเมื่อเรามาชมปะการังกันแล้วเราควรใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ครีมกันแดดที่ไม่มีสารเคมีและไม่จับหรือหักปะการังนะครับ สำหรับคนที่ชอบดำน้ำบอกเลยครับว่าเกาะไม้ท่อนเป็นสวรรค์อีกหนึ่งแห่งของโลกใต้ท้องทะเลเลยทีเดียวเพราะว่าภายใต้ท้องทะเลแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่มากเลยทีเดียวครับ สำหรับเจ้าปลาสิงโตเนี่ย ห้ามจับเด็ดขาดเลยนะครับเพราะอันตรายมากสำหรับนักดำน้ำครับ และต่อไปเราจะขึ้นจากน้ำและไปต่อกันที่อ่าวมาหยาครับ ตอนนี้เราก็ถึงอ่าวโลสมะกันแล้วเพื่อขึ้นบกและเดินทางต่อไปยังอ่าวมาหยากันครับ
This bittersweet heat is suffocating.
เรามาถึงอ่าวมาหยาแล้วดูสิ สวยมาก
Kryptonite
เดี๋ยวตามเราไปดูกันว่าอ่าวมาหยาจะสวยขนาดไหนนะครับที่ชายหาดตามเลยครับมาเลย
Heart on fire.
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปยังจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติอ่าวมาหยากันครับ
อ่าวมาหยา
ตอนนี้เราก็จะไปอ่าวปิเละกัน จะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับเรือหางยาว น้ำทะเลใสๆ และวิวสวยๆกันครับ สำหรับคนเปิดตัวถ่ายรูปเนี่ย ต้องยกให้เขาจริงๆนะ สวยทุกโพสต์ อ่ะยังไงเนี่ย สู้เขาอีหญิง เนี่ยดูสิครับ ทุกคนตั้งใจถ่ายรูปทั้งชุดทั้งท่าเนี่ยยอมกันที่ไหนครับ และนี่ก็คือถ้ำไวกิ้งครับ เป็นถ้ำอันโด่งดังที่มีการเก็บรังนกกัน มองจากตรงนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยครับ สีของถ้ำตัดกับน้ำทะเลสวยจริงๆครับ และจุดสุดท้ายเราก็จะไปที่เกาะไข่แมวครับ
วันนี้เราอยู่ที่เกาะไข่แมวนะ ตอนนี้นะครับข้างในเนี่ยเขาบอกว่ามีแต่น้องแมวเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องแมวกันว่าน่ารักขนาดไหน ไปดูเลย
น้องนางแมว
เกาะไข่แมว เกาะนี้จะมีแมวอาศัยอยู่บนเกาะอยู่มากมายเลยครับ เวลาเราเดินบนชายหาดก็จะเจอน้องๆ เดินมาหามาอ้อน ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยเหล่าบรรดาทาสแมวทั้งหลายเนี่ยฟินกันสุดๆไปเลยครับ นอกจากนี้นะครับ ภายในเกาะยังมีน้ำทะเลสีฟ้าและหาดทรายสีขาวที่ทำให้เราเนี่ยประทับใจมากๆเลยครับ สำหรับน้องตัวนี้เนี่ยเราเจอตอนทานอาหารครับ เข้ามาคอเคลียร์เนี่ยเราก็เอามาอุ้มเนี่ยน่ารักมากเลยครับ น้องใจดีมากเลย
Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be
ครับ
และสำหรับน้องตัวนี้เนี่ยน้องคงไม่ค่อยชินกับเราเท่าไหร่ เวลาเล่นเนี่ยน้องก็จะเล่นๆแงบๆตลอดเลยครับ
น้องตกใจเราอะ น้องจะสวบอะ น้องจะสวบอะ
แม่กว่าจะได้อุ้มนี่สุดๆเลยครับ แต่น้องก็ใจดีให้เราอุ้มนะครับ และสำหรับน้องตัวนี้ครับ เดินเข้ามาหาเลย มานั่งมาอ้อนมาให้เราเล่นเลยครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นวิวด้านหน้าของเกาะไข่แมวครับ และก่อนกลับบ้านเนี่ยเราก็ขอมาเดินถ่ายรูปเพื่อปิดท้ายกันแบบน่ารักน่ารักกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนไปทำอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ